สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ ผมอาจจะพูดเรื่องนี้บ่อยเพราะว่าผมมีความเป็นห่วงนะว่า ศาสนาเนี่ยได้ถูกบิดเบือนไปเยอะมากนะครับจนทำให้เกิดความเข้าใจผิด เนี่ยเราก็อย่างเมื่อเร็วๆเนี่ยก็เรื่องเชื่อมจิตใช่ไหมครับเรื่องอนาคามีก็ได้บอกไปแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันก็มีผมจะบอกว่าที่ต้องพูดเนี่ยนะครับ เพื่อทำความเข้าใจด้วยเพราะมันมีสี่อย่างนะครับสี่อย่างที่พระเจ้าเนี่ย มีอิทธิฤทธิ์ขนาดไหนเนี่ยก็ยังทำไม่ได้นะครับสี่อย่างนี้คืออะไรนะครับและเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเกี่ยวอะไรกับการแก้กรรมการเชื่อมจิตนะครับ อย่างแรกเนี่ยสิ่งที่พระเจ้าทำไม่ได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับคือการแก้วิบากกรรม ใครทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องรับผลของกรรมนั้น ท่านไม่สามารถช่วยได้นะครับ เพราะเพราะเมื่อไหร่ที่คุณทำกรรมไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่วเนี่ยสิ่งนั้นมันจะติดอยู่ในจิตนะครับอยู่ในจิตเลยของคุณเองซึ่งไม่มีใครรู้นอกจากตัวคุณนะครับแล้วเวลามันตอบกลับมาเนี่ยมันก็ตอบเป็น อย่างที่คุณทำกรรมชั่วมันก็ตอบเป็นกรรมชั่ว คุณทำดีมันก็ตอบแทนเป็นกรรมดีนะครับ มันจะติดอยู่ในจิตซึ่ง พุทธเจ้าเนี่ย แก้ไขให้ไม่ได้นะครับอย่างที่สองคืออะไรครับ คือพุทธเจ้าเนี่ยไม่สามารถให้ปัญญากับใครได้นะครับ ต้องฟังธรรมแล้วก็ไป ปฏิบัติเองนะครับถึงจะเกิดปัญญานะครับดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะเชื่อมจิตให้คนนั้นเกิดปัญญาเกิดสมาธิเกิดอะไรนะครับ ก็ท่านให้ไม่ได้นะครับ อย่างที่สามคือความศิวิไลแห่งธรรมะหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าไอ้การ ปฏิบัติธรรมให้บรรลุธรรมเนี่ยไม่สามารถตีความเป็นตัวอักษรได้นะครับ คือต้องปฏิบัติธรรมเองรู้เองเห็นเองนะครับ ซึ่งต้องทำเองไม่สามารถที่จะอธิบายเป็นตัวหนังสือได้นะครับ อย่างที่สี่นะครับอย่างที่สี่คือ ถ้าคนคนนั้นไม่มีเขาเรียกวาสนาหรือไม่มีอะไรที่เคย ร่วมบุญร่วมกุศลกับพระองค์ท่านเนี่ยนะครับท่านไม่สามารถที่จะ สั่งสอนได้นะครับ มันเกี่ยวกับอะไรก็คือว่าคนเราเนี่ยถ้าไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยเนี่ยมันจะไม่ได้มาเจอกัน ดังนั้นท่านก็เลยบอกว่าเรื่องบังเอิญมันไม่มีในชาตินี้ การที่เรามาเจอใครคนใดคนหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นมิตรเป็นศัตรูเนี่ย มันเป็นผลจากอดีตชาติ นะครับไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดีที่ส่งผลมานะครับ อ่ะทีนี้ผมจะมาเล่าคร่าวๆนิดนึงนะครับ อย่างประเด็นแรกนะครับข้อแรกเลยว่า พระเจ้าเนี่ยไม่สามารถที่จะ แก้กรรมให้ใครได้นะครับไม่สามารถที่จะคนนี้มี กรรมอย่างนู้นอย่างนี้แล้วจะช่วยได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเรื่องของ องคุลิมานนะครับ องคุลิมานเนี่ยหลายคนสงสัยว่า เมื่อพระเจ้าเนี่ย มีฤทธิ์อิทธิฤทธิ์นะครับปาฏิหาริย์ขนาดนั้นนะครับ ทำไมปล่อยให้องคุลิมานเนี่ย ผ่านชีวิตคนไปตั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนนะครับเออทำไมไม่โดนจิตโดนใจปล่อยให้คนเหล่านั้นเนี่ยต้องถูกองคุลิมานฆ่าฆ่าตาย และทำไมไปช่วยแค่แม่องคุลิมานคนเดียวเท่านั้นนะครับ ตรงเนี้ย มันก็ตรงกับที่ว่าพระเจ้าเนี่ย ไม่สามารถแก้กรรมได้ผมจะบอกว่า ทำไมองคุลิมานถึงต้อง ฆ่าคนไปถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนนะครับ มันเป็นกรรมที่พระเจ้าก็รู้ว่า ช่วยไม่ได้นะครับต้องปล่อยเขารับกรรมนั้นไปส่วนทำไมพระเจ้าเนี่ย ถึงไปช่วยไม่ให้องคุลิมานฆ่าแม่ตัวเองได้นะครับก็มันก็เป็นกรรมเหมือนกันเป็นกรรมดีนะครับ ก็อธิบายอย่างนี้ คือ ในวัฏสงสารนั้นยาวนานเนี่ยองคุลิมานเนี่ย อดีตชาติอันไกลโพ้นเนี่ยเคยเกิดเป็นเต่านะครับเป็นเต่ายักษ์ แล้วมันมีเรือล่มมีเรือล่มอยู่กลางทะเลเนี่ย แล้วองคุลิมานเนี่ยก็ได้ช่วยคนที่เรือล่มเนี่ยหกเจ็ดคนเนี่ย ลอยไป ขึ้นฝั่งนะครับขึ้นฝั่งที่เกาะแห่งหนึ่ง แล้วเกาะแห่งหนึ่งเนี่ยมีคนอยู่พันคน นะครับมีคนอยู่รวมๆกับไอ้คนที่ช่วยเหลือเนี่ย เจ็ดคนเนี่ยนะครับก็รวมแล้วเนี่ยพันคน พอขึ้นไปแล้วเนี่ยเต่าตัวเนี้ย ก็มันเป็นเต่ามันเป็นเป็นเต่ายักษ์นะครับ แล้วคนที่ถูกช่วยเหลือขึ้นเรือเนี่ยก็เกิดความหิว เพราะว่าเต่าพามาขึ้นเกาะเนี่ยใช้เวลาหลายวัน และทีนี้ ก็ อยากจะตอบแทนน้ำน้ำใจของชาวเกาะที่ช่วยเหลือก็อยากจะช่วยเหลือ ตอบแทนที่เออ พอต้องอยู่อาศัยต้องอยู่อาศัยในเกาะนั้นน่ะนะครับหลังจากขึ้นฝั่งมาแล้ว ก็เลยจัดการฆ่าเต่าตัวนั้นแล้วก็แบ่ง แบ่งเนื้อเต่าให้ ทั้งตัวเองกินแล้วก็คนในเกาะกินนะครับทีนี้ในพันคนที่อยู่เนี่ยมันมีเด็กผู้หญิงคนคนหนึ่ง ซึ่งไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่ยอมฆ่าไม่ไม่มีส่วนร่วมในการฆ่าเต่าตัวนั้นนะครับ คือชาวบ้านบนเกาะเนี่ยมาทุบตีเต่าตัวนั้น จนตายแล้วแบ่งเนื้อกินกัน และเต่าตัวนั้นเนี่ยคือ เกิดความอาฆาตนะครับว่า เราเราเนี่ยนะอุตส่าห์ช่วยชีวิตพวกนี้พามาขึ้นเกาะ แล้วยังมาถูกฆ่าตายเพื่อกินเนื้อเราอีกก็เกิดความแค้นว่าทุกภพทุกชาติเนี่ย เราจะฆ่าคนพวกนี้ที่กินเนื้อเราให้หมด แต่มันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่กินมีเด็กผู้หญิงนะครับ ที่ไม่ยอมกินเนื้อเต่าแล้วก็สงสารด้วยพยายามจะช่วยเหลือแต่ช่วยไม่ได้ เพราะตัวเองเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็คือ เต่าเนี่ย ก็เกิดมาหลายภพหลายชาติทุกครั้งก็จะเกิดมาเป็นพวกโจรเป็นอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ มาแก้แค้นฆ่าคนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน แต่อย่างที่ผมบอกนะครับคือมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยที่ไม่เห็นด้วย สุดท้ายก็ไม่ถูกเต่าฆ่านะครับเอ้ยก็ไม่ถูกโจรคนนั้นฆ่านะครับ ทีนี้พอมาเป็นชาติสุดท้ายเนี่ยองคุลิมานเนี่ย คนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนเนี่ยก็มาเกิดใช่ไหมครับด้วยความแค้นความพยาบาทเนี่ยตอนนั้นองคุลิมานยังไม่บรรลุธรรมนะครับ ก็กลับมาเป็นโจร ใช่ไหมได้รับคำสั่งสอนที่ผิด กลับมาเป็นโจรก็มาฆ่าคนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนนั้นนะครับแต่อย่างที่บอกว่า ผู้หญิงคนนั้นน่ะเด็กผู้หญิงคนนั้นบังเอิญมาเกิดเป็นแม่ ขององคุลิมาล ซึ่งพระเจ้าเนี่ย ท่านก็เลยมาโปรดแล้วก็มาช่วยได้ นะครับเห็นไหมครับคือถ้าเกิดว่า เด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ยกินเนื้อเต่า ถึงมาเกิดเป็นแม่เนี่ยพระเจ้าก็ไม่สามารถที่จะโปรดได้ นะครับไม่สามารถที่จะโปรดให้องคุลิมาลเนี่ย ไม่ไม่ฆ่าแม่ตัวเองได้แต่เพราะ นะครับเพราะ นางปัตตานีเนี่ยที่เป็นแม่เนี่ยไม่ได้ กินเนื้อเต่าในยุคในในตอนนั้นนะครับก็เลยทำให้ไม่ถูกฆ่าและทำให้องคุลิมาลเนี่ยได้บรรลุธรรมในที่สุดนะครับ นี่คือผลแห่งกรรมนะครับทุกอย่างมีเหตุมีผลนะครับ ไม่ใช่อยู่ๆเอ๊ะทำไมองคุลิมาลไล่ฆ่าคนไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน นะครับและทำไมพุทธเจ้าไม่ดลจิตดลใจไม่เชื่อมจิตนะให้องคุลิมาลเนี่ย
เดินยังไม่ตรงเลยจะมา
ไม่ไปฆ่าคนเหล่านั้นนะครับเพราะท่านรู้ไงว่าท่านห้ามไม่ได้มันเป็นกรรมนะครับ ดังนั้นกรรมใครกรรมมัน นะครับ ผมก็จะบอกว่า ไม่ว่าคุณทำกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตามเนี่ยคุณต้องรับมันแน่นอนนะครับ ดังนั้นใครที่ยังทำกรรมชั่วอยู่ นะหลอกลวงชาวบ้าน นะครับคุณต้องรับกรรมแน่นอน นะครับ ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้านะครับถึงแม้ กฎหมายทำอะไรคุณไม่ได้แต่กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอนะครับสวัสดีครับ